หลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี่แหละเราสามารถจับตัวผู้ต้องหาได้ในหลายๆคดีด้วยกันซึ่งรวมไปถึงกรณีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็คงจะต้องติดตามกันเพราะว่าเป็นภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดเกี่ยวกับคดีเรื่องของการฆ่าปาดคอแท็กซี่นั่นเองนะครับ
ค่ะก็ก่อนหน้านี้นะคะทางตำรวจเนี่ยเขารับแจ้งมาบอกว่ามีการพบศพชายถูกฆ่าปาดคอแล้วก็ถูกแทงตามร่างกายเสียชีวิตนะคะในรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองแล้วก็อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่สนามบินที่เขาสามารถจับภาพของชายต้องสงสัยคนนี้เอาไว้ได้นะคะที่มาที่ไปก็คือว่ามีพยานคนนึงค่ะเขาไปแจ้งกับทางตำรวจบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนรับชายต้องสงสัยขึ้นมาใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุแล้วก็มาส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิสักประมาณตีสี่อันนี้ก็คือช่วงเวลาเช้ามืดนะคะ
อืม
คือภาพมันสามารถจับกล้องได้ทั้งช่วงที่ขาเข้าไปในอาคารแล้วก็ขาออกมาแต่ขาแรกเข้าไปอย่างไม่เห็นใบหน้าแต่ขาตอนที่เดินออกมานี่สิสามารถจับภาพใบหน้าเอาไว้ได้นะคะที่พฤติกรรมคือเดินช้าๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนว่าไม่ได้เพิ่งทำความผิดมา
ครับ
อืมครับก็เป็นชายคนนี้นะครับเป็นชายต้องสงสัยนะครับก็คือวันนั้นเนี่ยใส่เสื้อยืดนะครับแขนสั้นสีดำแล้วก็จะเห็นว่ามีเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยพาดไหล่เอาไว้ด้านซ้ายด้วยนะครับนุ่งกางเกงยีนสีดำสวมรองเท้าผ้าใบนะครับคือในมือเนี่ยเหมือนกับกำโทรศัพท์มือถือคล้ายๆกับ iPhone ด้วย
ค่ะ
อืม
ตำรวจคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นของผู้เสียชีวิตนะครับที่เป็นคนขับรถแท็กซี่คือพอเขาออกมาจากสนามบินนะครับก็พบว่าขึ้นรถแท็กซี่หนึ่งคันนะครับเป็นสีชมพูนะครับเรียกรถแท็กซี่เนี่ยบอกว่าให้ไปส่งที่ บี ที เอส ที่อุดมสุขจากนั้นนะก็ขึ้นรถต่อไปแถวแถวซอยลาซานนะครับก่อนที่จะหายตัวไปอันนี้เป็นจังหวะที่ออกจากสนามบินแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่สีชมพูกำลังไปที่อุดมสุขฮะ
ครับ แค่เป็นข้อสงสัยนะครับผู้ชายคนนี้อาจจะไม่ใช่ผู้ก่อเหตุจริงๆก็ได้แต่ว่าคุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็เข้ารายงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซะดีกว่านะครับถ้าตัวเองไม่ได้เป็นคนก่อเหตุเพราะว่าเหตุการณ์ที่เล่ามาทั้งหมดเป็นแค่คำบอกเล่าจากพยานคน
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งนะครับที่เห็นเหตุการณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าสังคมของเราทุกวันนี้ได้กล้องวงจรปิดนี่แหละเป็นตำรวจเทคโนโลยีอีกคนหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะใครที่เห็นภาพกล้องวงจรปิดนี้แล้วพอจะคลับคล้ายคลับคลานะคะเข้ามาให้เบาะแสกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตามสนที่ใกล้ท่านเลยค่ะ